สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเล่นในโหมดใหม่นะครับ มันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ กดเริ่มเลย สำหรับโหมดนี้นะครับ ผมก็ได้มาลองเล่นหนึ่งรอบแล้วนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันคืออะไรบ้าง ก็มาเล่นมั่วๆพร้อมๆกันเลยนะครับ <laughs> ผมก็มั่วๆไปครับ โอเค เห็นใครก็ฆ่าหมดนะครับ นี่ มันจะมีบอทปนกับมนุษย์ด้วยนะครับทำไมผมยิงไม่โดนเลย โดนแล้ว ยิงยิง แล้วก็มันมีให้แลกของด้วยนะครับ อันนี้คือชุดอ้าว มันคือชุดอะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าเลือดถึง 5,000 เลย เจ๋งมาก ผมว่ามันน่าจะให้ทำลายป้อมนะครับ ป้อมนี่ป้อมของเรานะครับ พอทำลายป้อมเสร็จต้องมาทำลายไอ้นี่ครับ รถถัง ป้อมเขาอยู่ไหนวะ ต้องวิ่งไปหาดูกันนะครับ โอ้ย ผมว่าผมเจอฐานมันแล้วแหละ น่าจะฝั่งนู้นนะครับ แดงๆนู้น เอ้า มาผมเล่น EX แล้ว อุ้ย เพียบเลยอ่ะ อันนี้ผมต้องยิงเก็บแต้มไปก่อนนะครับ แต่ว่าแต้มมันก็เพิ่มเรื่อยๆแหละ ไม่ยิงเราก็ได้แต้มครับ แต่ว่ายิงดีกว่า เฮ้ยนี่ไงฐานมัน ยิงบอยยิงบอย แต่ถ้าเกิดเอาตัวที่แลกแต้ม 400 มา มันจะทำลายแรงกว่านี้ผมว่า ไม่เคยลองมาทำลายเหมือนกัน ทำลายเลย โอ้โห ทำลายช้ามากนะ โอ้ย กระตุก กระตุก ไม่กระตุกขนาดนี้เนี่ย ทำลายไปเลย แลกได้ไหมเนี่ย 400 ยังแลกไม่ได้นะครับ แล้วก็มี 200 ด้วยนะ แลกไอ้นี่ปืนเนี่ย ไม่เอาหรอก หลอดทางขวาใช่ไหม มันจะมีขีดเขียวๆอยู่ก็คือยิงจรวดนะครับ สามารถยิงจรวดได้ เราจะยิงไปตรงไหนก็ได้นะครับ ยิงเราฝ่ายสีนะ เราสีน้ำเงินนะครับ ก็ยิงไปฝ่ายแดงก็ยิงจุดไหนก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็อย่าเพิ่งยิงก่อนเลยดีกว่า ไม่รีบ เรียบร้อย เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้แต้ม 400 ก่อนเนาะ เฮ้อ ไปทำลายฐานศัตรูดีกว่า
都不上。
มาแล้วศัตรู อุ้ยเพียบเลย อุ้ย อุ้ย เอื้อ ชุดเลือด 5,000 ชุดอะไรไม่รู้เหมือนกัน 400 แล้วครับ แลกเลย แลกเลย เอื้อ จะแลกซะหน่อย แลกในฐานเราก็ได้ครับ นี่ รีบแลกเลยครับ แลกเรียบร้อย เอ้า แลกดิ เรียบร้อยครับ นี่ ไงล่ะ เท่เปล่า ไม่เห็นชุดนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูของเพื่อน ผมฆ่าได้บ้างไหมเนี่ย เอ้ย รู้สึกว่าผมยิงไปตั้งเยอะนะ ทำไม0ตาย8วะ สงสัยยิงแต่บอทมั้ง <laughs> ไม่ได้ยิงคนเลย โอเค ไปไป เอ็งมานี่ <laughs> ฮ่าฮ่า เอื้อ เอื้อ อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงเยอะ อย่ายิงเยอะ เอ้ย อย่า เอ้ย อย่ารวมกันสิ เอ้ย มี drop ด้วยว่ะ มี drop ของด้วย เอื้อ เอ้ย ต้องไปทำลายป้อมด้วยว่ะ เดี๋ยว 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 ขอทำลายป้อมก่อน เอื้อ ทำลาย ทำลาย ลดทีละ300ครับโอ้ เบามาก เอ้ยเดี๋ยวจะยิงเรา <laughs> ทำลายป้อมก่อนรีบทำลายครับอุ้ยผมวิ่งไวมากอะตอนนี้ โอ้เฮือเฮือเฮือ ทำลายไปครับมีหน้าที่ให้ทำลายก็ทำลายไปยิงไปแถวๆนี้นะครับนี่ จูยิงมาแล้วครับนี่ได้ไหมไม่รู้มาดูผลงานครับนี่ได้4ตัว <laughs> ไอ้จรวดนี้มันจะแรงมากนะครับ เอื้ออยู่ไหนวะ พวกเองเล็งอะไรอยู่เอ้ยยิงไม่โดนวะ เฮ้ยยิงไม่โดน เออโดนแล้ว เออ เก็บเก็บ เก็บไป ยิง
搬家了。
ยิง โอ้ลดแค่35ชิบหายละแม่งมาละ ทำลายทำลาย เฮ้ยเขายิงจรวดมาลบลบโอ้ยรอด ตอนนี้หลอดสีแดงใกล้จะถึงสีเขียวแล้วครับถ้าถึงสีเขียวนี้สามารถยิงจรวดได้นะนี่ยิงได้แล้ว แต่ว่าผมไม่อยากยิงเดี๋ยวผมจะแลกชุดต่อเมื่อกี้ยังเล่นไม่สะใจเลยอะ ยังไม่เข้าใจด้วย
边里啊，
ยิงมันยิงมันเรียบร้อย
老不死他啊！他妈差5个人了。
ซัดไประเบิดตูมบินสิ ยิงยิงยิงตายตายตายโอ้ย ลูกหมด headshot เลยดิ เอ้ยแต้ม400แล้วนี่หว่าแรกเลย ชืบแรกครับนี่ กำหมัดอย่างดีครับถือขวาน เลือด5,000แต่จะฆ่าเขาได้ไหมเนี่ยมันไม่ใช้ปืนไงมันให้ใช้แต่ขวาน ไปทางไหนดีเนี่ยถึงจะรอด นี่ไงนี่ไงเจอพวกแล้ว หวัดดีพวกเฮือเนี่ยชุดที่เราใส่อยู่อย่างนี้ เฮ้ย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  มันมีศัตรูเอ้ยมันมาทำลายป้อมเราแล้วรีบฆ่ามัน รีบฆ่ามัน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 เร็วเร็วเร็ว ลุมมันลุมมันพักพวกลุมมัน ลุมมันลุมมันเฮือยิงมันเพื่อนยิงมัน เฮือมันไม่โดนเลย เฮ้ยมันมีสองเว้ยมันมีสองเว้ย มันมีสองเว้ย เฮ้ย เฮ้ยกระตุก จัดการมัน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 เฮ้ยไม่มีใครช่วยยิงเลยอะป้อมเราจะพังแล้ว จัดการมันจัดการมันจัดการมัน เอ้ยมันนิ่งเลยว่ะ มันนิ่งเลย เอ้ยมันนิ่งมันนิ่ง เออตายสักทีเอาไอ้นี่นิ่งไอ้นี่เนียนไอ้นี่เนียน ฆ่ามันมันสนใจแต่ป้อมเราก็สนใจแต่มัน เมื่อไหร่จะตายวะเลือดตั้ง5,000ตายแล้วเอ้ยจรวด หลบได้ โอเค ไปบุกฐานมันมั่ง จะเอ๋จะเอ๋ อะไรวะเนี่ยทดสอบเหยียบดูดิ <laughs> มันเอ้ยเอ้ยโอ้โห2 รุม 1ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย เรียบร้อยตาย เฮ้ยป้อมเราจะพังแล้วอะ เหลือเลือดนิดเดียว
能不？楼打房打不下来呀。
ไปซัดระเบิดไป เนียนจริงๆพวกนี้ เฮ้ยโอ้โห โหตรงกลางเพียบเลยอะมันอยู่ตรงไหนวะ ยิงจรวดไป <laughs> อย่าไปฐานมันดีกว่าแล้วยิงจรวด ฐานมันอยู่ตรง ยิงตรงไหนดีวะ ช่างเหอะผมไม่รู้จุดนะครับ ซัดไประเบิดตุ้มเรียบร้อยตรงนี้ฐานมัน รถ เดี๋ยว คล้ายๆกับทางเราเนี่ยว่ะตรงนี้ อยู่ตรงไหนใกล้ๆรถโอเค งั้นผมก็เอาตรงนี้ไม่ใช่ดิใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยว ประมาณนี้ โอเคยิงไปจุ้ม ต้องได้สัก5ตัวอย่างต่ำ เงียบ เงียบคือยิงโดนไหมเนี่ยสงสัยจะยิงไม่โดนนะครับ <laughs> อุตส่าห์คำนวณแล้วนะ เฮ้ยจรวดจรวด ถอยเพื่อนถอยเอ้ยอีกลูกอีกลูก โอ้ยมันทำลายป้อมเราไปป้อมหนึ่งแล้วอะแม่งร้ายกาจมากเอาแล้วอะอย่าให้มันทำลายยิงมันยิงมันยิงมัน เฮือ ยิงมันยิงมันยิงมันฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ตาย โอ้ยเพียบเลย <laughs> โอ้โหหน้าฐานเราเพียบเลยไปเอาชุดเกราะไป นี่ชุดที่เราใส่นะครับไปเพื่อนไปด้วยกัน เราต้องไปเป็นคู่ครับ ไปไป
这逼样，他妈房子不打打什么玩意儿呢？
ทุบหัวมัน อุ้ยฝั่งนี้มันอยู่ตรงนี้เว้ย1-1ไหม1-1ไหม1-1ไหม คนละทีคนละที ทุบไหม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  ทุบไหมล่ะทุบไหมล่ะเพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยเราหน่อยเพื่อน โอ้โห2 รุม 1ไม่ไหวนะเพื่อนช่วยเราหน่อย โอ้ยอุ้ย <laughs> เอ้ย อยู่ไหนแล้ว เข้ามาจะเข้ามาเข้ามาเด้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  รู้สึกเราโดนอย่างเดียวเลยนะถอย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 พาเพื่อน มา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 ช่วยกันฆ่ามันช่วยกันลุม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  ลุมมันลุมมัน ลุมมันสิลุมมันเอ้ยมีคนยิงจรวดมาฆ่ามัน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  ตายสักทีดิเออ เฮ้ยแม่งทำลายป้อมเรา บังอาจบังอาจบังอาจ ฆ่ามัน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 ดิเออ ไปเราสามคน ลุย ดักฆ่าดักฆ่า ดักฆ่ามันดักฆ่ามัน เอ้ยจะตายแล้วเหลือ300เองเต้นได้ไหมเนี่ยเต้นไม่ได้อีก งั้นก็ลุยอย่างเดียวถ้าทำอะไรไม่ได้โอ้โห3ตัว ฆ่ามันฆ่ามันเออล่วง มาเดี๋ยวเราช่วยเองเพื่อนยิงมันยิงมัน ตายสักทีสิ ยิงมันยิงมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ดีมากเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยนายเอง ทุบหัวมันทุบหัวมัน ยิงให้มันหยุดครับมาด้านหลังใครวะ ตกใจหมด ยิงมันยิงมัน เพื่อนลุยดิเพื่อนเราช่วยอยู่ เพื่อนเอามันดิ ลูกเราจะหมดแล้วเพื่อน ชิบหายเพื่อนไม่บุกเลย ลูกก็หมดแล้วเนี่ยเหลือ5ลูกเนี่ย ชิบหายลูกหมด <laughs> ฆ่ามันสักทีเหอะสักทีเหอะสักทีเหอะเออล่วง เอ้ยตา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 ย ทีสักทีเฮือ มาเราขอใส่ชุดเกราะด้วยไป วิ่งวิ่ง <laughs> เฮ้ยทำอะไรเพื่อนเราทำอะไรเพื่อนเรา แม่งแม่งเพิ่มความเร็วแล้วเว้ยอ๋อถ้าฆ่าคนจะเพิ่มความเร็วได้เหรอ อย่างนี้ต้องไปฆ่าคนก่อน นี่นี่นี่อ้อมหลังอ้อมหลังเฮ้ยอย่ายิงอย่าสะกิดขอร้องถ้าสะกิดเบาขนาดนี้ทุบหัวมันนี่เพิ่มความเร็วแล้วเพิ่มเหรอวะ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เออโดนอีเอ็กกระหน่ำเออโอ้โหโดน100 นัดอีก ให้ตายเถอะวิ่งสิครับ เอ๋วิ่งเอ๋ช่วยหน่อยช่วยหน่อย หาพวกหาพวกวิ่งหาพวก โอ้โหเพียบเลยอะ ฆ่ามันฆ่ามัน ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงความฝันแล้วนี่ทุบแม่งเลยทุบแม่งเลยทุบแม่งเลยทุบ ทุบเลยเฮ้ออย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะจะตายแล้ว เออ ทุบมันทุบมัน อย่าทำอะไรเพื่อนเราอย่าทำอะไรเพื่อนเราทุบมัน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 เฮ้อ ตายซะเถอะตายซะเถอะตายซะเถอะตาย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  headshot ไปดิ หมดเวลาครับเหลือ5 วิ <laughs> แพ้ใช่ไหมเนี่ยเราสีอะไรสีน้ำเงินนะแพ้ สำหรับโหมดใหม่ในเซิร์ฟจีนก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็เล่นมั่วบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้เลยสำหรับโหมดนี้ลองเล่นมั่วๆไปเลยนะครับ <laughs> ชื่อโหมดอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me.